ทุกท่านพระธาตุพนมสวยมากนี่เราเจอแกงใต้อีกร้านอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองไปดูไม่รู้เขาปิดหรือเปล่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ปะที่แน่ๆคือเราเจอแกงใต้ร้านนี้ปิดปกติไหมอ่ะ ถามร้านข้างๆเป็นร้านอาหารอีสานเขาบอกไม่รู้เหมือนกันไม่คุยกันฮะประมาณอย่างเงี้ยฮะคือเขาก็อาจจะแบบอาหารอีสานกับอาหารใต้มาอยู่ติดกันอาจจะ กำลัง แข่งกันอยู่หรือเปล่าประมาณนี้แต่เราจะไปเอ่อ วัดพระธาตุนะฮะ นะฮะ เป็นถนนก็ต้องดูคนด้วยสิไม่ใช่จะขับแต่ชนคน แหมก็เราย่างถ่ายเนาะก็ไม่มีรถนี่ แหมอีแม่ค้ามันก็บอกว่านี่ฮะมันแก้ว นี่ฮะมันแก้วเขาบอกที่นี่หวานนะป้านะ มีเยอะเนาะ ที่นี่เขาดังฮะทุกคนอำเภอธาตุพนมเขาจะดังเรื่องนี่ฮะ นี่ฮะ เราเดินออกมาถ่ายไงมันไม่มีรถถูกไหมล่ะแล้วทีนี้รถมันก็ขับออกมาช้าๆแล้วอีแม่ค้าทำมาเป็นถนนนะคะถนนนะคะอะไรอย่างเงี้ยอีดอกทอง นะฮะเสือกสารแหน่ แต่จริงๆมามองในแง่ธรรมะก็คือเขาเตือนเราก็ดีแล้วแต่แบบใช้คำพูดให้มันดีหน่อย แต่ถนนมันว่างมันไม่มีรถไงเข้าใจไหมถ้าเกิดรถเยอะฉันคงไม่ออกมากำลังถ่ายเพลินๆ อารมณ์เสียทุกคนเนี่ยสวยมาก นะฮะนี่วัดพระมหาเอ่อวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารทุกคน นี่ฮะ ก็เลย ฉะไปนิดหนึ่งฮะ เตือนก็เตือนให้ดีฮะอย่าจะมาเตือนแบบแซะแซะฮะ ฉันไม่ชอบ ถูกไหม เตือนให้มันดีๆหน่อยเออ ใช่ไหมแล้วไอ้คนขับรถเนี่ยบางทีอ่ะเขาก็ระวังเขาเห็นคนไม่ได้อยู่ๆเป็นถนนแล้วคุณจะชนคน บางทีคนก็ก็เดินในช่วงจังหวะที่มึงยังไม่มามึงยังไม่ออกรถมาถนนมันว่างไง นี่ฮะบรรยากาศขายเสื้อพญานาคขายเสื้อพระธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนแต่ถ้าเกิดจำง่ายๆนะ พระธาตุเราเดินตรงเลี้ยวขวาตรงเนี้ยฮะจะถึงแม่น้ำโขงทันทีทุกคน เมื่อคืนที่เรามาถนนคนเดินเราก็ใช้วิธีเลี้ยวขวาก็เจอถนนคนเดินแล้วก็จะไปร้านเฝอก็ไม่ยากและร้านเฝออยู่ริมโขงทุกคน ไปเลี้ยวขวาตรงนี้นะ จำง่ายๆประตูวัดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เดินมานี่ครับทุกคนนี่แม่น้ำโขงอยู่ข้างหน้าเราเลย นะฮะ นี่มันแก้วรสหวานทุกคน มันแก้วเยอะมาก เขาขายกิโลเท่าไหร่ไม่เคยถามเลย นี่ไง
ไปหมู
กิโล
ได้อีกพันหนึ่งสองนะ
กิโลเท่าไหร่ป้า
กิโลละยี่สิบสามโลห้าสิบ
อ๋อ กิโลยี่สิบสามโลห้าสิบฮะ นะฮะ กิโลยี่สิบสามโลห้าสิบ นะ เยอะเห็นไหมฮะ มันแก้ว นี่ไงข้อมูลม้าพลาหกทุกคนรู้จักไหม คำว่าอาชาในหมายถึงบุรุษที่หายากในโลกเพราะว่าบุรุษอาชาในนั้นย่อมไม่เกิดในสถานที่ทั่วไปบุรุษอาชาในนั้นเป็นนักปราชญ์หากเกิดในตระกูลใดตระกูลนั้นก็ย่อมเข้าถึงความสุข นะครับ ส่วนคำว่าพลาหกเป็นชื่อของพระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเกิดเป็นม้าอาชาใน ซึ่งเป็น ม้าที่มีฤทธิ์มีเดชอานุภาพสามารถเหาะเหินเดินอากาศพูดเป็นภาษามนุษย์ได้ นะฮะเลิศมากนี่ฮะม้าพลาหกอยู่ในวัด นะฮะพระธาตุพนมทุกคน นะฮะไปเราไปกินเฝอกันดีกว่า เดี๋ยวเมมมันจะเต็มมันตัดไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้เมมเต็มจะลบเมมคลิปเก่าก็เสียดายเพราะเพิ่งถ่ายไปก็มีเยอะไม่อยากจะลบหมด ไม่นั้นก็ไม่ได้ลบไม่ได้ถ่ายทุกคนเครื่องนี้ความจำมันจะจำกัดมีสองช่องครับทุกคน นี่บรรยากาศพระธาตุพนมเป็นแบบนี้นะนี่ทุกคน เรากลับหลังหันก็เดินมาริมแม่น้ำโขงนี่ เห็นไหมฮะตลาดถนนคนเดินศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยู่ตรงนี้เลย สวยนะทุกคน นะฮะ นี่นครพนมมีสองชนชาติมีจีนมีไทย เวียดนามด้วยทุกคนไม่ใช่แต่จีนนะฮะไทยอยู่มีอยู่แล้วแต่เวียดนามกับจีนฮะ สองชนชาติเจ็ดเชื้อชนเผ่าเจ็ดชนเผ่า นะฮะไทยแสกไทยย้ออะไรประมาณนี้ทุกคน ไทยมะเลิงทุกคนอาจจะไม่คุ้นหูนี่ฮะ อีกนิดเดียวก็จะถึงเห็นแม่น้ำโขงก็ยังด้านหน้าเรานี่ฮะทุกคน นี่ฮะ ทะลุไปนั้นประมาณห้าสิบเมตร เมื่อวานเราถ่ายไป อี พี นั้นแล้วก็ไปตามดูนะจ๊ะ เจอแล้วทุกคนเฝอประตูโขงปากหม้อเวียดนามข้าวเปียกเส้นนี่ เจอแล้วนี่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  ว้าวบรรยากาศดูสิทุกคนจ๋า ริมแม่น้ำโขงเลยนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมไม่ไกลจาก พระธาตุพนมวรมหาวิหารเลิศมากทุกคนจ๋ามีมนต์ขลังนี่ฮะ ไปเข้าไปกัน มีพิซซ่าข้าวเปียกเส้นนี่ฮะย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ปากหม้อไข่พิซซ่าเวียดนามปากหม้อเวียดนาม เลิศมาก นี่ฮะ
นายกนนทบุรีพระนครศรีอยุธยานี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจสามารถจับกุมได้
อื ม ร้านนี้เป็นมงคลยิ่งเลยนะเนี่ยมีพระบรมฉายาลักษณ์ด้วยเลิศมากเลยแสดงว่า
กำลังขับรถตาม นะคะปฏิบัติการนี้ต้องชื่นชมค่ะ ชุดสืบสวนทำงานกันสามพื้นที่ด้วยกันก็คือสภวังน้อย
ทั้งผู้กินและผู้ขายนะฮะต้องเป็นมงคลนะฮะเข้าร้านนี้มีปากหม้อเวียดนามปากหม้อไข่พิซซ่าเวียดนาม
สภองครักษ์และสภเมืองนนทบุรีไปจับกุมนายชัชวาลหรือแบงค์อายุสามสิบสองปีธเนศหรือโบ๊ทอายุสามสิบเอ็ดปีและภูวนาถหรือเต้
ปากหม้อไข่ดาว นี่ฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะ อี พี แรกๆก่อนนะฮะ